ทำกับข้าวตอนเช้าเด้อเพื่อนๆตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย นี่ใช้เตาถ่านเลยผัด มาม่ากับผักกะหล่ำเด้อเพื่อนๆตอนเช้า ไม่ได้กินข้าวหรอกกินผัดมาม่าเลย
อืม
วันนี้แดดไม่ค่อยออกเด้อเพื่อน
ต้องกินผัดมาม่าร้อน
ๆแดดไม่ออกไม่ได้ออกไปไหน ฟ้าครึ้มตลอดเลยเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยตอนเช้าก็ยังครึ้มอยู่ เลยไม่ได้ออกไปซื้ออะไรเนาะ
ๆใช่
ผัดกะเพราไม่ใช่
ผัดมาม่า
<laughs> ผัดมาม่า ผัดมาม่าใส่ผัก
อืม
ที่ซื้อมาวันก่อนเนาะ
อืม
ไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกวันนี้
ฝนตก
ฝนมันตก ตั้งแต่ตอนเมื่อวานแล้วไม่หยุดตกสักทีเลย ตอนเช้ามายังครึ้มอยู่เลย
ออก ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ
ออกไปไหนมาได้โอ้ออกไปไหนมาไหนไม่ได้ <laughs> คนพูดไม่ถูกอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
อร่อยแล้วค่ะ
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วค่ะเพื่อน
ทำไมมันควันเยอะจัง <laughs> นี่เตาถ่านแบบนี้เพื่อนๆนี่
ๆเอา เตาถ่านร้อนๆไง
เตาถ่านจริงๆ
อืม
เราใช้ เตาถ่านเนาะไม่ใช่เตาแก๊ส
วิถีบ้านนอกเรา
ง่ายๆเนาะ
ใช่
นี่เตาถ่านนะเพื่อน เป็นถ่านแบบนี้เพื่อนๆนี่ ถ่านก้อนถ่านแบบนี้ใส่ถ่านไว้ ตอนนี้ก็จะเป็น จุดแล้วเพื่อนๆเตาถ่าน เสร็จแล้วเพื่อนๆเสร็จแล้วตอนนี้ นี่หน้าตาน่ากินมาก
อืม เมนูเราก็จบลง
นี่ตอนเช้าแบบนี้เพื่อนๆกินผัดแบบนี้แหละเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวเนาะ
ใช่
เสร็จแล้วเพื่อนมากินด้วยกันเด้อเพื่อนๆตอนเช้า วันนี้กินง่ายๆก่อนเนาะฝนตกมาเลยไม่ได้ออกไปซื้อกับข้าวมีหลายอย่างเลยเพื่อนมีต้ม ผักต้มผักกระเจียวต้มผักปลังต้ม
อืม
แล้วก็มะเขือต้ม
ฟัง
ลวกเนาะ
ลวกเอา
ผักปังลวกเอา
ผักลวก
มะเขือก็ต้องต้ม
อืม
แล้วก็ผัดมาม่า เป็นน้ำพริกปลาช่อนเนาะวันนี้ แล้วก็ ต้มปลาเพื่อนต้มปลานี่
อาหารเราก็จบลงแล้ว
ต้มปลาครับต้มปลา
อืม
นี่มีผัก กินตอนเช้าๆด้วยกันเด้อเพื่อนๆกินข้าวยังไม่เสร็จเลยวัวก็ร้องอีกแล้วเพื่อนๆยังไม่ได้กินหญ้า ยังเช้าอยู่เลยจะร้องทำไม สายๆกว่านี้ก่อน ยังเช้าอยู่ ยังไม่ได้ไปหาหญ้าเลยหญ้าหมดทั้งวานแล้ว เมื่อวานฝนตกหาไม่ได้หญ้า ตัดไม่ได้ต้องวันนี้ก่อนตอนสายๆ ออกไปแล้ว สายๆก่อนค่อยกินเด้อย่าอย่าเพิ่งกินหญ้าตอนเช้าเพราะว่ายังไม่ตัดไม่ได้เพราะว่าเปียกมากฝนตกทั้งคืนเลย แดดยังไม่ออกวันนี้ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ช่องของเราด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวมัน จะได้ ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆครับ บรรยากาศครึ้มมากฝนตก